กลับมาจากวันหยุดยาวเป็นยังไงบ้างคะ ลืม password เข้าเครื่องไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง มีปัญหากับตัวเอง มีปัญหากับคนรอบข้าง หรือมีปัญหากับการทำงาน อย่าลืมแวะมาฟัง The Organice รายการที่จะช่วยคุณแก้ปัญหาตั้งแต่เรื่องของตัวเอง ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ปัญหาที่คุณคิดว่าแก้ได้ยาก อาจจะแก้ได้ง่ายกว่าที่คุณคิดนะคะ กลับมาจากวันหยุดยาวนะ วันหยุดยาวเป็นเรื่องที่ดีนะคะ จะทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นโดยส่วนใหญ่เลยนะ เพราะว่าคุณได้เว้นวรรคจากการทำงาน แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ลูกค้าของคุณก็หยุดด้วยเหมือนกัน มันต่างจากตอนที่คุณลาพักร้อนนะ บางทีลูกค้าไม่หยุดใช่ไหม แต่ตอนนี้คือทุกคนหยุดพร้อมกันหมดเลย ประเด็นคือบางทีเวลากลับมาจากวันหยุดยาวแล้วเนี่ยเริ่มงานไม่ถูกเลยนะคะ เหมือนเราปิดเทอมแล้วกลับมาบางทีก็เขียนหนังสือตัวแข็งๆเหมือนกันใช่ไหม วันนี้โจ้มีทริคมาฝากทั้งหมด หก ข้อนะคะ กลับมาจากวันหยุดยาวจะทำงานอย่างไรนะคะ ข้อแรกนะคะ นำบรรยากาศหลังวันหยุดยาวกลับมาบ้างนะคะ ภาพของคุณที่ถ่ายไว้ในตอนวันหยุดเป็นยังไงบ้างคะ เยอะไปหมดเลยเนอะ ภาพตัวเอง ภาพอาหาร ภาพขนม บรรยากาศเยอะแยะมากมาย ลองเอามาตั้งเป็นรูปโปรไฟล์ของตัวเราเอง เอามาตั้งเป็น background ตอนประชุม virtual meeting บ้างนะคะ ก็สามารถที่จะเป็น topic ให้เริ่มพูดคุยกับคนรอบข้างที่เพิ่งจะกลับมาจากวันหยุดยาวได้เช่นกันนะคะ อย่างที่สองค่ะเช็คอีเมล status ต่างๆที่คุณตั้งไว้ช่วงก่อนวันหยุดยาวว่าคุณกำลังจะไปพักเนาะ หลายๆคนจะตั้งไว้ว่าถ้ามีคนส่งอีเมลมานะ ก็จะมี auto email กลับไปว่าคุณอยู่ระหว่างการหยุดยาวนะ จะกลับมาเมื่อไหร่ อย่างแรกที่คุณกลับมาในวันแรกเลย ไปเปลี่ยนสถานะเหล่านั้นให้กลับมาเป็นพร้อมทำงานเหมือนเดิม บางคนตั้งชื่อโปรไฟล์ในการติดต่องานว่า holiday ก็อย่าลืมลบคำว่า holiday ออกนะคะ เพราะวันนี้คุณกลับมาทำงานแล้ว อย่างที่สามนะคะ ทบทวนว่าก่อนวันหยุดยาวคุณวางแผนงานอะไรไว้บ้างนะคะ แน่นอนว่าก่อนวันหยุดยาวคุณเคลียร์งานไว้เต็มที่เลย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คุณก็มักจะทำไว้ด้วยเช่นกันก็คือ เดี๋ยวหลังวันหยุดยาวจะกลับมาทำสิ่งต่อไปนี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นกลับมาแล้วนะคะ คุณอย่าลืมเอา list เหล่านั้นขึ้นมาเป็นตัวตั้งต้น แล้วบอกตัวเองว่าวันนี้สัปดาห์นี้จะเริ่มทำอะไรเป็นพิเศษ สัปดาห์แรกหลังวันหยุดยาวมักจะยากเสมอ ข้อนี้ทำใจไว้เลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะถ้าต้องปรับเปลี่ยนแผนงานใหม่ต้องทำอะไรบ้าง ช่วงวันหยุดยาวนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ตกตะกอนค่ะ ได้อยู่กับตัวเอง บางแผนงานนะ ที่คุณเคยตั้งใจไว้ เคยคิดข้อสรุปไว้เรียบร้อย บางทีก็อาจจะไป pop up ไอเดียในช่วงวันหยุดยาวนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีไอเดียใหม่ๆ ลองฟังเสียงตัวเองแล้วลองปรับดูนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ใจเย็นเข้าไว้นะคะ เพื่อนหลายคนก็พยายามจะกลับมาจากวันหยุดยาวเหมือนกัน บางทีนะ คุณอาจจะมี trick มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทำให้คุณกลับมา on track ได้เรียบร้อยแล้ว แต่เพื่อนบางคนก็ยังมา มาไม่ทันนะคะ ยังกลับมาจากวันหยุดยาวไม่ได้ ใจเย็นเข้าไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเผื่อว่าในช่วงสัปดาห์แรกหรือ สองสาม วันแรกหลังวันหยุดยาวเนี่ย ติดตามอะไรใครไปแล้วยังไม่ได้ feedback มาตามนั้น ก็ถือว่าโน้ตไว้ก่อนนะ แล้วบอกเขาว่าคุณจะมาติดตามเมื่อไหร่นั่นเองนะคะข้อสุดท้ายนะคะ ให้คุณวางแผนพักครั้งต่อไปรอได้เลย เมื่อคุณกลับมาจากวันหยุดยาวคิดถึงไหมคะ คิดถึงบรรยากาศมีความสุขสนุกสนานยาวๆแบบนั้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณวางแผนครั้งต่อไปได้เลย มันจะทำให้คุณ หายจากความรู้สึกหนึ่งก็คือความรู้สึกโหยให้นะคะ เพราะวันหยุดยาวที่ผ่านไปเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันมีแค่วันหยุดยาวหนึ่งเดียว คุณจะรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากจะย้อนกลับไปณช่วงเวลานั้น แต่ถ้าคุณมองไปที่อนาคตและวางแผนวันหยุดครั้งต่อไป ไม่จำเป็นต้องรอเป็นเทศกาล แต่เป็นการวางแผนเช่นลาพักร้อน หรือลาไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรแบบนี้ ก็ทำได้เหมือนกัน คุณก็จะอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็แฮปปี้กับการที่จะวางแผนวันหยุดในครั้งต่อไปค่ะ ถ้าชอบใจเนื้อหานะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งด้วยก็ได้นะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาจาก The Organice และ Creative Talk ค่ะ